เจริญสัมมาทิฏฐิวิถี วันนี้ได้เห็นคลิปของผู้ที่ห่มผ้าจีวรสีขาว ที่ในพระไตรปิฎกเรียกว่าผ้าจีวรสีเมฆ ห่ม ห่มเหมือนพระ พระสงฆ์ทุกประการโดย โดยที่ผ้าจีวรนั้นเป็นสีขาว ก็ไม่ทราบว่า บวชเป็นพระปัจเจกหรือเปล่า ถ้าหาก บวชเป็นพระปัจเจก ก็ถ้าบวชโดยถูกต้อง โดยโดยรู้รู้พระธรรมรู้พระวินัย ก็มีเจตเจตนาที่ดีก็ขอ ขออวยพรให้ท่านบวชได้สำเร็จอยู่ในคราบของพระปัจเจก ต่อไปอย่างยาวนาน และมีคนเข้าใจ และขอขอเตือนหลายคนที่ อยากจะบวชเป็นพระสงฆ์แต่บวชไม่ได้ ก็เลยหันมาบวชเป็นผ้าขาวเองแล้วไม่เข้าใจว่านั่นน่ะ แท้จริงคือเป็นรูปแบบของพระปัจเจก สัมพุทธะ ก็ ระมัดระวังตัวให้ดีเพราะว่า รูปแบบของการกระทำนั้น มักถูกทางฝ่ายจิตเวชเนี่ยมองว่าเป็นคนบ้า ซึ่งผู้ผู้กล่าวนี้เคยถูกกระทำมาแล้ว จน ได้ได้ประสบกับเหตุที่ ถูกนำเอาจีวรไปผ้าจีวรไปทั้งหมดเลย ดังนั้นแล้วเราก็ไม่มีปัจจัยน้อยจะจะเสาะหามายังไงก็ลำบาก ดังนั้นจึงขอฝากบอกกล่าวเล่าเตือน ผู้ที่อยากจะบวชแต่บวชไม่ได้ จึงบวชหันมาบวชเป็นพระปัจเจกให้ทราบปัญหาเหล่านี้ และระมัดระวังด้วยว่าการบวชเป็นพระปัจเจกนั้น ต้องพิจารณาดีๆ ในปัญหาทั้งหลายอย่างประการหนึ่ง คือออก บิณฑบาตก็ไม่สะดวก มักถูกเพ่งเล็งถูกเฝ้ามอง ดังนั้นการบวชเป็นพระปัจเจกจึงไม่ใช่ของง่าย ดังนั้นใครจะบวชเป็นพระปัจเจก ให้พิจารณาให้ดีแล้วก็บทสวดอะไรต่างๆ ก็ ควรจะมีเป็นบทสวดที่เกิดจากภูมิรู้ที่แท้จริงของตน ฟังภาษาโบราณรู้เรื่อง ไม่ใช่ว่าบวชสักแต่ว่าบวช โดยที่ หวังจะเอาอามิสสิน เอาปัจจัยอย่างเดียว เพราะจะไม่มีใครให้ปัจจัย เหมือนง่ายๆเหมือนพระสงฆ์ พระปัจเจกนี้เป็นผู้ที่ มีผู้คนมอง ต่างออกไปจากพระสงฆ์อย่างมาก ดังนั้นการการดำรงอัตภาพจึงเป็นเรื่องยาก ในยุคสมัยนี้ ดังนั้นจึงขออวยพรและขอเตือน เหล่าผู้ที่บวชอยากบวชเป็นพระพระพระสงฆ์ไม่ได้ แต่ต้องก็เลยต้องมาบวชเป็นพระพระปัจเจกเนี่ย ให้ระมัดระวังตัวให้ดี เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมเตรียมการรับมือให้ดีๆกับ ผู้ที่ไม่เข้าใจ ส่วนผู้ที่บวชแล้วแสวงหา อามิส ปัจจัยทั้งหลายก็ อันนั้นก็ไม่ส่งเสริมนะ เพราะมันบาปบาปมากๆ เพราะไม่รู้ ถ้าถ้าบวชโดยที่ไม่รู้ แล้วคิดว่ามันเป็นการบวชเล่นๆ บวชหลอกๆ บาปจริง บาปนะมันมีอยู่จริงนะ ถ้าโดนเข้าไปแล้วก็จะรู้สึก ถึงความ ลำบากยากเย็นอะความทุกข์ทรมานทั้งหลาย และอีกฝ่ายพวกที่อยู่ต่างมิติเขาก็ เตรียมตัวที่จะทักทายแล้ว และผู้บวชนี้ก็ได้เคยพบเจอแล้ว ผู้ที่มาจากต่างมิติที่เขาสัมผัสรู้กับเรา แต่เรารับเขาไม่ได้ เพราะว่า สภาวะจิตใจของเรายัง ยังฝึกมาไม่ดีพอ ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังตัวให้ดีเด้อ ถ้าจะบวช ถ้าคิดจะบวชเป็นพระปัจเจก แต่ถ้าถ้าบวชกันเยอะๆก็ดีเหมือนกัน บวชแล้วมารวมอยู่ด้วยกัน มาเป็นหมู่เป็นคณะเป็นเดินเดินเป็นแถวเป็นทิวเป็นแถว เหมือนว่าเหมือนที่พระสงฆ์เขาทำ ดังนั้นก็จะเป็นเรื่องดีมากๆ ขอเจริญเมตตาพิธี ขอให้ประสบความสำเร็จในการบวช สำหรับผู้ที่บวชแล้ว